สวัสดีค่ะ บริษัท เอพีบ้านน้ำใสจำกัด วันนี้เราออกพื้นที่ เดินทางไปที่รีสอร์ทอำเภอปัว จังหวัดน่าน ลูกค้าได้เข้ามาปรึกษาทางร้านให้ช่วยแก้ไขปัญหา เรื่องน้ำใช้ในรีสอร์ท ซึ่งน้ำใช้จะดูดมาจากอ่างเก็บน้ำ เราจึงแนะนำให้ลูกค้าติดตั้งเครื่องกรองน้ำใช้ขนาด 24 นิ้ว เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาน้ำขุ่น เหลือง มีตะกอน สารที่ปนเปื้อนมากับน้ำ สารเคมี ยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าแมลง ตัวเครื่องกรองน้ำเองจะใช้ถังไฟเบอร์กลาส และสารกรองน้ำจะผ่านมาตรฐาน NSF สารกรองน้ำเกรดพรีเมียม ตัวเครื่องกรองเองทางร้านจะรับประกันเครื่องกรองให้ 10 ปี มีบริการติดตั้งเครื่องกรองน้ำให้ฟรี ลูกค้ารอใช้น้ำสะอาดในบ้านได้เลย คุณลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องน้ำอยากจะปรึกษา น้ำขุ่น เหลือง มีตะกอน อยากใช้น้ำสะอาด สามารถปรึกษาได้ฟรี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทร 064-545-8654